ครับชาว YouTube ทุกคนนะฮะวันนี้ผมมีของมาให้รีวิวนะครับวันนี้ของจะเป็นอะไรมาดูกันนะครับของที่เราได้มานะครับนี่เลยเดี๋ยวผมเปิดแสงกันให้แสงรอดนะ เออนี่ นะครับใครหลายคนอาจจะบอกว่าของนี้มันคือชิ้นอะไรแต่ผมไม่บอกหรอกว่าของมันคืออะไร นะครับหลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วถ้าใครเคยสั่งบ่อยๆนะ ทางเว็บ Lazada Shopee ก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ Shopee ผมไม่ค่อยได้ใช้ Lazada นะครับช่วงนี้มันมีโปรโมชั่นไง อ่า นะครับถามว่าราคาซื้อมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปบอกใต้ล่างคลิปแคปชั่นแล้วกันนะครับ มาฉีกเลยนะครับ ฉีกฉีกฉีกมันมีฉีกมาให้อยู่แล้วนี่หว่าไม่ต้องใช้เลยก็ได้อันเนี้ย นะไม่จำเป็นเลย จะมาจำเป็นอีกทีก็ตอนที่อันนี้พอดี นะครับส่วนสภาพกล่องก็โอเคดีนะครับ แต่แต่ข้างในไม่รู้บรรจุยังไงนะครับต้องดูดีๆนะครับ โอเคตรงนี้เริ่มหนาละต้องตัด ตัด นี่ผม โอเค ได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับมีสกอตเทปปิดอยู่อันนี้ปล่อยให้มัน นะ นี่ของกล่องมันก็จะได้แบบนี้ไปเปื่อยแบบนี้เลยนะครับ นะมาเปิดดูข้างในดีกว่าข้างในสำคัญมากกว่านะ สภาพกล่องนี้ไม่ต้องไปดูกันหรอกนะครับแต่ข้างในเนี่ยสำคัญกว่าเพราะมันเป็นของไง เออนะครับ แวบ ปูดขาดกันไปนะครับ รีวิวกันบนเตียงให้สดๆเลยนะ อันนี้ นี่ เฮ้ย มีถุงอะไรด้วยเนี่ย โอเคมีโฟมนะครับ เราไม่ต้องใช้แล้วโฟมนะอ่ะนี่เรียบร้อยค่ะของที่สั่งไม่ใช่ แหมบ้าบอ นี่ของที่สั่งมันอยู่นี่นะครับ เขาเรียกว่าสายสายกีตาร์สายเปลี่ยนนั่นเองนะครับสายตัวนี้จะมีนำพอร์ตมาให้ทุกทั้งหมดเลยนะครับคือเอาไว้ใส่สายเส้นกีตาร์ตัวเนี้ย นะครับเส้นกีตาร์ตัวนี้ผมยังไม่บอกนะว่าบอกนะฮะมี pick มี pick แถมมีเอ่อมือแถมนะครับคือใส่แล้วกันเจ็บนิ้วอ่ะเออนะวางไว้นี่ก่อนนี่คือตัวแรกอ่ะตัวนี้ถามว่าคืออะไรนี่นะครับนี่มันคือ ตัววัดอะตัววัดสายว่าเราอะจับสายได้แน่นหรืออะไรหรือเปล่านี่ตัวนี้เลยนะครับตัววัดค่าสายนะว่ามันหนาเกินไปหรือมันยังไงนะครับ จำไม่ผิดมันมีโน้ตให้นะอ่ะตัวนี้กีตาร์ปล่อยไว้นี่ก่อน วางไว้นี่ก่อนค่อยว่ากัน อ่ะนี่ตัวนี้นะครับคือแผ่นโน้ตแผ่นโน้ตให้เราอ่ะเรียนรู้แล้วจับนะครับสำหรับมือใหม่นะเป็นคอร์ดอะไรคอร์ด G คอร์ด E และคอร์ด A นะครับหรือคอร์ด D ก็ได้นะครับมีหลายคอร์ดให้เราเรียนรู้นะครับเขาจะมีแถมมาอันนี้คือดีมากนะครับ อ่ะสำหรับของแถมหมดไปแล้วนะครับมาเรามาดูตัวจริงกันดีกว่าตัวจริงเนี่ยเขาจะให้มาอย่างนี้นะครับ ให้เป็น Kacha ตัวตัวรุ่นเนี่ยมันเป็น Kacha ซึ่งเขาจะมีโลโก้ของเขานะครับโลโก้ของเขาเนี่ยก็จะขึ้นว่า Kacha เลย Kacha คือ K นะครับ เค เอ นะ เออรุ่น Kacha แต่ตัวข้างในเนี่ยตัวจริงมันอยู่ในนี้นะครับ ต้องมาดูกันอันนี้ไม่ต้องใช้ละเพราะว่าไม่ได้แกะอะไรละ นะครับ ลิปซิปมันอยู่นี่อ่า เป็นอย่างนี้นะครับกีตาร์ตัวนี้ผมว่าน่าจะสามแปดนะครับเพราะผมสั่งสามแปดมาอยู่ อ่านี่พัสดุอดีนะครับ ถามว่าเป็นไม้หรือเป็นอะไรเดี๋ยวผมค่อยว่ากันเราเอาออกมาให้ดูก่อน นะครับอ่ะสำหรับถุงเนี่ย นะครับสำหรับเจ้าตัวเนี้ยนะ คือแบบมีโลโก้ของเขาคือดีนะครับมีภาษาอังกฤษนะ จี เอส ตัวนี้นะครับเป็นผ้าเป็นผ้าเกรดดีอยู่นะ เออข้างในไม่ค่อยมีอะไรมีซิปตรงนี้เปิดได้เลย นะครับอ่าปล่อยช่างมัน นะอ่ะต่อไปเรามาดูตัวกีตาร์นะครับ กีตาร์เนี่ยสามแปดนะผมจำไม่ผิดแล้วก็หัวลูกบิดลูกบิดเนี่ยเหล็กนะครับเหล็กหมดเลย นะ เดี๋ยวเราแกะกันก่อนนะครับ ตัวของ Kacha นะครับ Kacha เนี่ยรุ่นเขาก็น่าจะดีอยู่แล้วล่ะครับ Kacha นะ แต่ผมก็บอกได้ไม่ถูกหรอกครับ เขาไม่ได้จ่ายผมนะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะผมจ่ายเอง เดี๋ยวเคาะก่อนนะว่ามันคืออะไร อ่าโอเคไม้อัดแท้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าถามว่าผมรู้ได้ไงผมไปเรียนมานะครับทางเว็บอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่แล้วก็จะมี Kacha รุ่น Kacha อยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างในนี้แล้วก็นี่มีโลโก้ของเขานะครับโลโก้ของเขาคืออยู่หัวหัวมุมนี่เลยนะครับถ้าถ้าเห็นนะกล้องเห็นไหม อ่าโอเค เนี่ยรุ่นนี้นะครับถามว่ามีรอยตำนงตำหนิมั้งไหมมีครับมีแต่ว่าสภาพเนี่ยถือว่าดีนะครับเพราะว่าเรื่องของไม้อ่ะช่างช่างทำอ่ะเขาไม่ได้ทำแบบเครื่องจักรครับส่วนมากอ่ะกีตาร์เขาจะทำเครื่องจักรเขาไม่ได้ทำมือ นะครับถ้าส่วนใหญ่พวกเนี้ยเราต้องดูนะครับว่า ตัวกีตาร์เนี่ยทำมาจากไม้อัดหรือเปล่าบางทีอ่ะบางร้านนะครับแม่งทำมาบางทีเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยพลาสติกก็มีนะอันนี้คือไม้อัดแท้นะครับ ตัวกลิ่นสีนี่เป็นไม่ใช่สีทาบ้านอ่ะคือมันเป็นสีกลิ่นไม้อ่ะบวกกลิ่นไม้ด้วยอ่ะกลิ่นไม้แบบกลิ่นไม้อัดอะครับเออในเรื่องของส่วนสีนะแล้วก็เรื่องของเสียงเสียงผมยังไม่ได้อธิบายนะมีตัวด้ามคอตรงนี้ด้วยนะครับสามารถปรับแต่งได้นะ เออ อ่ะ มาลองดูนะครับ ผมจะจับคอร์ดคอร์ดนี้ก่อน ต้องกด เสียงบอดว่ะ เสียงบอดเสียงบอดผมเพิ่งเล่นนะอันนี้นะ โอเคเสียง ในเรื่องของเสียงเนี่ยคือ คือตรงตรงตามมาตรฐานที่เขาแจ้งมาจริงๆนะครับซึ่งตัวเนี้ยผมให้คะแนนนะครับคะแนนรีวิวเต็มสิบผมให้เก้านะครับเพราะว่าให้เก้าเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ย ตัวไม้อัดเนี่ยมันมีความเปราะบางนะครับเราต้องค่อยๆถ้าหล่นเนี่ยคือแตกเลย นะครับถ้าหล่นเนี่ยหล่นหล่นหล่นหรือไม่ว่าอะไรเนี่ยแตกหมดเลยนะตรงเนี้ย คือมันจะแตกเลยเพราะมันเป็นไม้อัดนะครับไม้อัดเนี่ยมันจะแบบ ว่าความทนเนี่ยมันจะน้อยกว่าที่ที่แบบเราแตกลงไปหล่นหล่นลงไปเนี้ยแม่งแตกเลยนะนะครับต้องคอยระวังให้ดีตัวส่วนเนี่ยนะครับส่วนตัวเนี่ยมันเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะนี่ก็เป็นไม้นะไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นตัวนี้นะครับเวลาเราปรับสายเนี่ยปรับได้นะครับใส่สายใหม่ก็ง่ายๆนะครับไม่ยากนะ ในส่วนนี้ในเรื่องของราคาถือว่า คุ้มคุ้มนะ คุ้มนะครับของ Kacha นะ ตัวนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนละครับ โอ้ย